สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งระบบสมาร์ทโฮมให้กับบ้านพักอาศัยแถวหลังราชภัฏธนบุรีนะครับ ก็เช่นเคยครับวันนี้เราก็ติดตั้งระบบสมาร์ทโฮมโดยการสั่งงานด้วยเสียง เเราลองมาดูกันเลยนะครับว่าติดอะไรไปบ้าง ก็มี Google Home นะครับ ส่วนที่นี่เป็นตัว Android ที วี อยู่แล้วเลยไม่จำเป็นจะต้องใช้กล่อง Android Box เราลองสั่งให้เขาเปิดทีวีดูนะครับ Hey Google เปิดทีวี
โอเค กำลังเปิดทีวีหนึ่ง
Hey Google เปิดมิวสิกวิดีโอ วาฬเกยตื้นบน YouTube
ได้เลย เพลงจาก YouTube Music จะเล่นใน เค ดี ห้า ห้า เอ็กซ์ เก้า ศูนย์ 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 อี ให้เลย
Hey Google หยุดเล่น เมื่อกี้สั่งไม่ทันเอาใหม่นะ Hey Google เปิดมิวสิกวิดีโอวาฬเกยตื้นบน YouTube
ได้สิ จะเปิดมิวสิกวิดีโอวาฬเกยตื้นจาก YouTube ใน เค ดี ห้า ห้า เอ็กซ์ เก้า ศูนย์ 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 อี
Hey Google หยุดเล่น Hey Google เล่าเรื่องตลกให้ฟังหน่อย
ฉันอาจมีเรื่องตลกไม่มาก แต่ฉันมีมุกตลกสมัครเล่นให้คุณเยอะเลยค่ะ อยากฟังมุกตลกไหมคะ
เราลองมาสั่งงานเปิดปิดเปิดไฟดูดีกว่าครับ Hey Google ปิดแสงสว่างหนึ่ง
ได้เลยกำลังปิดห้องนั่งเล่นแสงสว่างหนึ่ง
Hey Google เปิดแสงสว่างสอง
ได้เลยกำลังเปิดห้องนั่งเล่นแสงสว่างสอง
ปิดพัดลมก็ได้นะครับ Hey Google ปิดพัดลม
โอเคกำลังปิดพัดลม
ไปดูหน้าตาสวิตช์กันดีกว่านะครับ สวิตช์เป็นหน้าจอสวิตช์สัมผัสนะครับ สวยงามแทนตัวเก่าได้เลยครับ วันนี้ขอสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ